สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนทุกคนนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของทักษะ การยิงประตูนะครับผมแน่นอนครับหลังจากที่เราได้เรียนทักษะของการรับส่งนะครับแล้วก็ทักษะของการเลี้ยงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของทักษะของการยิงประตูแน่นอนครับทักษะของการยิงประตูเนี่ยนะครับก็เป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับของกีฬาฟุตบอลเลยอีกหนึ่งทักษะนะครับถ้าหากว่าขาดทักษะนี้ไปนะครับผมแน่นอนครับการ ทำคะแนนก็จะไม่เกิดขึ้นในกีฬาฟุตบอล โอเคไหมครับเดี๋ยวนะครับครูเจจะมาอธิบายเรื่องของทักษะการยิงประตูว่ามีในรูปแบบไหนบ้าง นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมครูเจเดี๋ยวครูเจอธิบายนะครับผมเชิญครูเจเลยครับ
ครับผมกับการยิงประตูนะครับวันนี้เราจะมาเรียนอยู่ 2 รูปแบบนะครับนะในรูปแบบแรกก็คือยิงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับรูปแบบที่2ก็คือหลังเท้านะครับซึ่ง2รูปแบบนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของประสิทธิภาพความแม่นยำแล้วก็ความแรงของ การยิงประตูนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง2รูปแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบฝึกแบบไหนและนักเรียนเนี่ยจะนำไปใช้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับทักษะนะครับในการยิงประตูนะครับเนาะ ในเรื่องของระยะทางแล้วก็ความแรงนะครับของการยิงเนี่ยไม่ต้องมาจากกล้ามเนื้อต้นขานะครับการวางเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเท้านำเท้าตามเนี่ยจะเป็นทิศทางในการยิงที่ว่าเราจะบังคับลูกฟุตบอลเนี่ยไปในทิศทางไหนนะครับอย่างแรกนะครับเรายิงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับข้างเท้าในก็คือ ด้านในของเท้านักเรียนต้องรู้ก่อนว่าเท้าหลัก และก็เท้ายิงเนี่ยนักเรียนเนี่ยถนัดเท้าด้านไหน อย่างนักเรียนถนัดเท้าด้านซ้ายเท้าด้านขวาจะเป็นเท้าหลักในการวางเท้า แต่ถ้าเราถนัดเท้าด้านขวา เท้าซ้ายจะเป็นตัววางเท้านะครับปลายเท้าเนี่ยจะเป็นตัวบังคับทิศทางว่าลูกบอลเนี่ยจะไปทางทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูช้าๆพร้อมกัน นะครับเนาะ เริ่มจากนะครับถอยห่างจากลูกบอล ประมาณ3 ก้าว โดยประมาณ นะครับเนาะ เริ่มจากนะครับนักเรียนเนี่ยวางเท้าก่อนเลยอย่างครูเจถนัดเท้าขวาให้วางเท้าซ้ายหลักไว้ นะครับ เท้า ห่างจากลูกบอล1ฝ่ามือ นะครับเนาะ วัดจากลูกฟุตบอล3 ก้าว 9 1 9 2 9 3แล้วยืน นะครับแล้วเข้ายิงเช่นกันนะครับเนาะโดยการวิ่ง1 2 3ยิง <coughs> นะครับ แรงจะมาจากการเราส่ง แรงจากต้นขาไปยังข้อเท้า นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วางเท้านะครับ ถอย1 2 3ยืนนะครับ ก้าวเท้า1 2 3แปนะครับสังเกตว่าปลายเท้าจะชี้ไปทิศทางที่เราจะเตะไป นะครับเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นด้วยหลังเท้านะครับ หลังเท้านะครับเนาะเราจะเอียงตัวเล็กน้อย นะครับ เหมือนเดิมนะครับวางเท้าหลักก่อน นะครับ1 2 3เวลาก้าวยิงเช่นกันนะครับ1 2และ3วางเท้า งอเข่าหลักเล็กน้อยและเอียงตัวนะครับ ใช้หลังเท้านะครับ ระหว่างหัวนิ้วโป้ง ลามมาถึงหลังเท้าเป็นตัวสัมผัสจากลูกบอล นะครับ โอเคนะครับ1 2 3ยิง นะครับ เนาะสังเกตว่าเราจะงอเข่าเล็กน้อยเพื่อเอี้ยวตัวนะครับเนาะ โอเคนะครับ แบบฝึกที่2นะครับจะเป็นรูปแบบของการเตะบอลแบบลูกบอลเคลื่อนที่นะครับเนาะซึ่งการที่เราจะยิงลูกบอลเคลื่อนที่เนี่ยมันจะต่างจากการยิงแบบลูกนิ่งนะครับซึ่ง การที่เราจะยิงแบบลูกเคลื่อนที่เราต้องวางเท้านะครับไปก่อนที่ลูกบอลจะมาถึงตัวเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแบบฝึกเป็นยังไงนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับเนาะ ทักษะในการยิงประตูเนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเนาะถ้าเราขาดทักษะการยิงประตูไปเนี่ยเราจะไปแข่งขันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนะครับรู้แพ้รู้ชนะได้นะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำนะให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกในทักษะนี้ด้วยนะครับเนาะว่ามันมีความสำคัญนะครับเพียงใดเราก็สามารถนะครับนำไปใช้ในการแข่งขันได้นะครับเนาะโอเคครับสุดท้ายนี้ครูเจต้องขอฝาก บทเรียนนะครับในทักษะการยิงประตูไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับที่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ